สนับสนุนโดย โปรไบ We Believe in a Healthy World การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า บริษัทนายเอสเตทจำกัด ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการปั่นสันโลกลาบูต้า 2016 นะครับไฮไลท์ของการแข่งขันจักรยานแกรนด์ทัวร์รายการสุดท้ายที่ประเทศสเปนครับเจอทุกวันครับวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งและจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครับอยู่กับผมภาคยศภาคและก็พี่หนึ่งพรพรหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การแข่งขัน stage เมื่อคืนเป็น stage ที่ 8 นะครับ ทางเขาโหดต้องบอกเขาโหดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการวัดกันในบรรดานักปั่น GC แต่ถ้าเกิดว่าพวก breakaway ไม่มีพวกตัวเต็ง GC ขึ้น breakaway ไม่น่าจะไล่พวก breakaway นะครับทาง GC ไม่น่าจะไล่ breakaway peloton ก็น่าจะเกาะกัน แต่เดี๋ยวมาดูครับอะไรก็เป็นไปได้ เพราะว่าทางมันโหดมากๆในการแข่งขันทัวร์สเปน
ครับแต่ว่าช่วงแรกนั้นเดี๋ยวมาแจกของรางวัลกันก่อนนะครับพี่หนึ่งครับคำถามประจำวันนี้ครับในการส่งคำตอบในโปรแกรม
ในการแข่งขัน stage 8ใช่ครับ
Line Official ครับคุณผู้ชมนั้นก็คือเพียงแค่ add ใน Line Official @now26 ครับในการส่งคำตอบเข้ามานะครับคำถามวันนี้ง่ายๆครับถามว่าผู้นำตอนนี้เป็นนักปั่นจากประเทศอะไรครับ
ตอนนี้คือ stage เมื่อวานก็ได้ 7 ก็ได้ 8 ก็ได้
ผู้นำตอนนี้ครับเป็นนักปั่นจากประเทศอะไรครับใบ้ว่าจากอเมริกาใต้นะครับส่งกันเข้ามานะครับในการลุ้นของรางวัลประจำวันครับก็คือเสื้อยืดนะครับโอโม่ที่ผมแล้วก็พี่หนึ่งใส่อยู่แล้วก็มีกระเป๋าพาสปอร์ตแล้วก็กระเป๋าคาดเอวด้วยนะครับแจกกันทุกวันแล้วก็ลุ้นกับรางวัลใหญ่ครับก็คือจักรยานข้างๆพี่หนึ่งครับเทรค
นะครับ
1.2 CS2 ครับ 31,000 บาทและคันนี้ 75,000 บาทครับจักรยานฟินน่าอเวนิวสีดำสวยๆครับแจกกัน2คันด้วยกันวันสุดท้ายของการแข่งขันนะครับไปดูรายชื่อของผู้โชคดีเมื่อวานนี้กันครับ
จากการส่งไลน์เข้ามานะครับ ตอบถูกแล้วก็ได้รับรางวัลครับผู้โชคดีมีดังต่อไปนี้ครับ
ครับ นี่คือ user นะครับใน Line Official ครับกระเป๋าคาดเอวครับ3รางวัลเสื้อยืด2ตัวแล้วก็กระเป๋าพาสปอร์ตอีก1ใบครับติดต่อเข้ามาที่ 023383886 ในวันและเวลาทำการเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการรับของรางวัลครับขอบคุณและจักรยานโปรไบค์แล้วก็ไซโคลิกที่เอื้อเฟื้อของรางวัลรวมแล้วมากกว่า 170,000 บาทในรายการด้วยนะครับไปดูเลยครับเมื่อคืนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ stage สุดโหดครับ stage ปีนเขา stage ที่ 8 ครับ
stage ที่ 8 ของการแข่งขันจักรยานทางไกลทัวร์สเปนหรือว่าลา วูเอลต้า 2016 นะครับ วิ่งจากวิลาปานโดไปเข้าเส้นชัยบนยอดเขาที่ลาแกมเปโรนาบาเลเดซาเบโรครับ
ครับมาดูเส้นทางโปรไฟล์ stage ครับ เรียบราบยาวๆเลยครับแต่ว่าไปช่วง 8 กิโลเมตรสุดท้ายครับโอ้โหแทบจะแหงนคอตั้งขึ้นเขานะครับความชันนั้นบอกว่าความชันสูงสุดครับ 25% โอ้โห
ก็ดูดิครับมันชันขนาดนี้ดูจากกราฟิก
แทบต้องเข็นขึ้นเลยนะครับเนี่ย
ระยะทาง 177 กิโลเมตรถือว่าไม่ไกลนะครับแต่ว่าความชันตอนท้ายไม่ธรรมดาโหดมากครับ
ครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับตอนนี้เสื้อผู้นำเวลารวมที่ยึดมาหลายวันแล้วครับเป็นดาวิดอาตาปูมาจากโคลัมเบียครับใส่เสื้อแดงอยู่นะครับ
5% before maybe
ลุ้นกันว่าเขานั้นจะยึดได้นานแค่ไหนเพราะว่าจริงแล้วเขาไม่ใช่กัปตันของ BMC ครับเพราะว่ากัปตันที่วางไว้เป็นผู้นำก็คือซามูเอลซานเชสจากสเปนครับ
Overall is Axel Dermont
แต่ซานเชสเวลาตกไปเยอะเลยนะครับ
ครับ
การแข่งขันก็ออกจากวิลาปานโดนะครับระยะทาง 181.5 กิโลเมตร
once again,
แล้วก็เตรียมจะขึ้นเขาในช่วงแรกเนี่ยไม่ค่อยมี breakaway หลุดมาหลังจากผ่านเส้นสตาร์ทไปแล้ว 10 กิโลเมตรมีทั้งหมด 11 คนด้วยกันนะครับ
ครับ
The first of the men from
อย่างที่เรียนกันไปว่าตอนนี้เสื้อผู้นำนั้นเป็นของอาตาพูมาจากโคลัมเบียครับแล้วก็อยู่ในทีม BMC และเขานั้นก็ยังเบิ้ลเสื้อขาวหรือว่าเสื้ออันดับ
race leaders
รวมด้วยนะครับแต่ว่าเสื้อขาวนั้นก็ต้องไปให้อเลคาโดบอมเบเดจากโมบี้สตาร์ใส่นะครับก็เป็นอันดับ2ลงมาส่วนเสื้อของเจ้าภูเขาครับตอนนี้
Yesterday,
ก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันครับก็เป็นของทางด้านนักปั่นจาก
group with the bandages on is Sergei Lagutin.
เป็นเสื้อเจ้าภูเขาก่อนนะครับเป็นเจนนี่เมียสแมนจากเอทิควิกสเต็ปครับแล้วก็เสื้อเจ้าภูเขานั้นเป็นของ FDJ ครับไอซิเดอร์เจนิสครับ
The black colours
แต่ว่าแต้มนั้นยังคงเกาะกันอยู่นะครับ
นี่แค่ครึ่งทางของการแข่งขันเองนะครับ ยังวัดอะไรได้ไม่มากเพราะว่าทางตอนแรกราบแต่พวก breakaway ก็พยายามจะหนีออกจาก peloton ครับ
ครับ
breakaway เองไม่ได้มีตัวเต็งอะไรเลยนะครับมีนักปั่น giant คนหนึ่งคือซิโก้เวเทนส์นะครับเอทิคุกสเต็ปมีปีเตอร์เซรีแอ็กเซลดูมองจากเอเจทัวร์ ลามอนเดียลแล้วก็เซอร์เก ลากูตินหนุ่มวัย 35 ปีนักแข่งจากรัสเซียจากกาตูชาแต่คราวนี้เซอร์เกเขามีเพื่อนมาคนหนึ่งคือโจนาธานเรสเตรโปจากกาตูชาคือกาตูชาเขาบอกงี้บอกในทีมที่มากัน 9 คนบอกว่าคราวนี้โจกิมโรดริเกสมือหนึ่งของทีมไม่ได้มาเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจตามแต่จะคุยกันเลยครับ
ครับ ครับก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ 4 ทีมนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ stage ในแกรนด์ทัวร์ได้ครบถ้วนนะครับก็คือ Etixx AM Cycling ครับโอริก้าไบเอ็กเชนแล้วก็สกายถ้าวันนี้สมมุติว่าคาตูชานั้นแม้ว่าจะไม่มีกัปตันทีมถ้าเกิดเขาคว้าแชมป์ stage ได้ก็จะเป็นการคว้า triple แชมป์นะครับใน
ก็ 3แกรนด์ทัวร์
ครับแกรนด์ทัวร์เป็นทีมที่ 5 นะครับของการแข่งขันในปีนี้ครับ
ไล่ตั้งแต่จิโรเดอิตาเลียนะครับมาตูร์ฟรองซ์แล้วก็ลาเวลต้าซึ่ง now26 นำภาพการแข่งขันไฮไลท์ให้ท่านชมกันทุกวันในช่วงการแข่งขันนะครับ
ครับจากทั้งหมด 22 ทีมมีเพียงแค่ 4 ทีมณเวลานี้ครับที่คว้าแชมป์ได้ครบทั้ง 3 แกรนด์ทัวร์ครับ
บรรยากาศตามท้องเรื่องของสเปนครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านนอกของสเปนเหมือนกันนะครับทางตอนเหนือกำลังจะลงมาตรงกลาง
ครับวันนี้ถือว่าเป็น stage แรกๆนะครับของการบู๊ขึ้นเขาอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าจะติดต่อกัน 3 stage ครับ 8 9 และ 10 ที่เราจะได้เห็น GC นั้นออกมาบู๊กันอย่างสุดมันแล้วก็เชือดเฉือนกันแบบว่าเล่นบทบู๊กันแน่นอนนะครับ 3 stage นะครับ
นักปั่นของอัสตานาครับกาติส สลูคลิสนะครับ
ก็หลุดออกมาในกลุ่มของ
Breakaway
breakaway ด้วยนะครับ
Peloton.
breakaway ที่ออกมาคนที่เวลาดูจะใกล้เคียงกับอาตาปูมาผู้นำมากสุดก็คือแอ็กเซลดุมมองนะครับแต่ว่าตามหลังห่างไกลถึงประมาณร่วมๆ24
Valverde
นาทีครับ
ใช่ครับอีก2วิก็จะ24แล้วอ่ะ
ก็ถือว่าไม่อันตรายนะครับก็ปล่อยไปสบายๆครับดูจากเวลาที่หน้าจอครับก็จะเห็นได้ว่าทิ้งไปไกลถึง9
ใช่ครับ
นาทีครับ เพราะว่า breakaway ห่างไกลขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นที่กลุ่ม peloton ต้องไล่จับนะครับเพราะว่าเป็นทางราบๆครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่า breakaway แต่ละคนไม่ใช่จอมขึ้นเขาเพราะฉะนั้นพอขึ้นเขาปุ๊บอาจจะโดนรวบกันเยอะ
The overall standings, he thought
ในขณะที่ peloton ก็เกาะกันมาครับมองหน้ามองตากันบอกว่านี่คู่แข่งฉัน
the
นั่นคู่แข่งนายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ไปกันตามทางเรื่อยๆเดี๋ยวมาวัดกันตอนท้าย
ต้องดูช่วงท้ายครับเพราะว่าอันดับ GC เนี่ยตอนนี้บี้กันมันมากๆครับเพราะว่ายังห่างกันไม่เกิน2 นาทีครับในกลุ่มของ top 10 นะครับ
stage 3
เพราะว่าต้องถือว่าเกาะกลุ่มกันได้อย่างเหนียวแน่นครับอัตาพูมานำอยู่แต่จี้มาข้างหลังแบบหายใจรดต้นคอครับทั้งคินทาน่าคิดฟลูมครับเบลเบเด้รวมถึงเอสบันชาเวสนะครับ
ฟรูม ใช่ครับแอลเบโต กันดอร์เองเสียเวลาไปเยอะในการแข่งขันก่อนหน้านี้นะครับเขาเกือบจะถอนตัวจากการแข่งขันแล้วแต่ว่าเขายังมีแรงฮึดอีกเฮือกหนึ่งเดี๋ยวมาดูจะเป็นอย่างไรครับนี่เห็นหลังแดงๆครับคืออาตาปูมาผู้นำเวลารวมจากโคลัมเบียตัวเล็กนิดเดียวนะครับนอกจากเขาก็ยังมีไนโร
ครับ
คินทานาที่เป็นนักปั่นโคลัมเบียอีกคนหนึ่งตัวเล็กทั้งคู่แต่ว่าอึดมากๆและปั่นขึ้นเขาได้ดีครับ
นักปั่นที่ปั่นขึ้นเขาดีต้องรูปร่างเล็กๆนะครับเพรียวๆคุณต้องลีนที่สุดนะครับในการปั่นขึ้นเขาเพราะว่ายิ่งคุณปั่นในการต้านแลบกับพลังแรงโน้มถ่วงคุณต้องตัวเล็กๆกันเบาๆนะครับ
ครับ จะได้เปรียบนะครับ
ครับ คอนดอก็บอกว่าอย่างที่พี่หนึ่งบอกไปนะครับก่อนที่ออกสตาร์ทเสร็จเนี่ยก็บอกว่าเขาแทบจะถอนตัวจากการแข่งขันแล้วเพราะว่าผลงานนั้นร่วงลงไปแถมไปบาดเจ็บล้มด้วยนะครับก็กำลังใจก็ท้อถอยแต่ทุกคนนั้นก็พยายามจะ support เขาให้เขา cheer up ขึ้นมาว่าให้กลับมาแข่งต่อครับ
แต่กอนดอร์คือนักปั่นที่ไม่ธรรมดาเป็นคนที่มาสืบทอดความยิ่งใหญ่ต่อจากแลนซ์ อาร์มสตรองในวงการจักรยานนะครับเพราะว่าปั่นเก่งมากๆแต่ว่ากอนดอร์เองก็เคยได้แชมป์รายการนี้มารวมถึงทัวร์เดอฟรองซ์ด้วยเขาอยากได้แชมป์รายการนี้ในบ้านเกิดปีนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเหลือชีวิตการปั่นอีกไม่กี่ปีแล้วล่ะในระดับ
ครับ
top form
ครับ
อย่างกอนดอร์ครับ
ได้แชมป์มา3สมัยนะครับตอนนี้แม้ว่าเวลาจะล่วงไปแต่ยังไม่ร่วงไปไกลเกินกว่าจะกลับมาได้นะครับยังเหลือเวลาอีกยาวไกลครับตอนนี้เพิ่งจะ
ใช่ครับ
stage ที่8ครับเขายังเหลือให้เก็บอีกเยอะมากครับ
ตอนนี้เหลือระยะทางอีก 20 กิโลเมตรนะครับ peloton นั้นตามหลังถึง 9 นาทีครึ่ง
ครับเขาลูกเดียวของวันนี้ครับที่บอกว่าเขาสุดชันสุดโหดครับจะอยู่ที่ 8.5 กิโลเมตรสุดท้ายครับความชันเฉลี่ย 7.4% แล้วก็ชันสูงสุดเนี่ย 25% เราจะได้เห็นครับว่าชันแค่ไหนกับความชันระดับ 20% ครับ
Riding on a high, you would imagine.
เดี๋ยวดู breakaway นะครับจะมีใครหลุดรอดออกมาสักคนก่อนหรือเปล่าก็คือจะพยายามเร่งในตอนท้ายครับ
ครับ
15 กิโลเมตรสุดท้ายครับ
It looked as if the game Cat Mouse is starting
นี่เป็นกลุ่ม peloton หลักนะครับมากันหลายคน BMC
the lead at the front of the lead because back at the peloton,
ยังคงจะ ประคองอาตาปู มาให้ถึงจุดหมายให้ได้ครับ
the tempo is increasing naturally.
เป็นความกดดันนะครับแล้วก็เป็นความรับผิดชอบเขาบอกว่าเหมือนเป็นกฎที่อาจจะไม่ได้ร่างไว้ในกลุ่มเพล ตองครับ
That's not the intermediate sprint being
ทีมไหนที่คุณมีผู้นำอยู่คุณต้องขึ้นมาลากกลุ่ม
see. It's still a kilometre before they get there,
ใช่ มันเป็นมารยาทไปแล้ว
but Zico Waeytens wants to get a head start.
เราจะ เห็นได้ว่าตูร์ฟรองซ์เนี่ยสกายขึ้นมาตลอดอ้าวมีหลุดไปแล้วครับคนหนึ่งครับเป็นเวเทนส์ครับ
Spent 4 years with
จาก breakaway ครับแกเร่ง speed คนแรกเลยนะครับออกจากกลุ่ม breakaway
ครับ
The race
ใจ
นี่
is targets of the spring
แอนอัลเฟซิน ครับ
ถึงตีนเขาแล้วคุณภาค
plate. He's got another couple of years to run on his contract with Alpecin.
นะครับ นี่แหละครับเป็นช่วงขึ้นเขา แล้วนะครับ
They've got plenty of faith in him. The reaction coming now from
กลุ่ม breakaway ต้องจับตามองที่คาตูชาครับเพราะว่ามี
of Katusha. It's Smukulis from Astana.
breakaway หลุดมา2 คนการที่คุณมี2คนในกลุ่ม breakaway กลุ่มนี้เนี่ยมันมีคนหนึ่งที่เป็นตัวยิงตัวล่อตัวหลอกคนหนึ่งเนี่ยคอยตามได้นะครับก็ถือว่าได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ
Jose Azevedo from Katusha said it will be a brilliant day if we don't get a ride in the breakaway.
ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ
They've got not one, but they've got two.
แล้วเดี๋ยวดูทางตอนนี้นะครับโหดมากๆชันจริงๆ ครับ
He's a big man, strong time trialist.
ทางในบ้านเราผมเทียบไม่ได้กับทางที่ไหนนะ
But he won't like his chances on today's climb.
มันชันจริงๆอ่ะ
นี่ครับมี3คนครับจากแอสนาครับสมุกุลิส
They're officially on the climb, and
ครับเวทจาก ใจแอนอัลเฟซินครับ
Restrepo tries to go forward.
ต่อไปครับ
But it's the last 3.5 kilometers
แล้วก็มีนักปั่นจากอัสตานานะครับ
that are really difficult.
ทีมดังจาก คาซัคสถาน
They make a right-hand turn as then they come onto a very narrow road,
พยายามที่ จะเร่งขึ้นไปด้วยนะครับ กาติสสมุกลิส
and then it is super steep. Double digits in terms of climbing all the way through.
ไม่มีกัปตันทีมแล้วนะครับ เพราะว่า มิเกลโลเปสครับบาดเจ็บถอนตัวไปตั้งแต่ stage แรกๆนะครับ
Pan American points race champion, individual pursuit champion, so he's got plenty of horsepower.
นี่เป็นเรสเต โปครับ 1 ใน 2 นักปั่น ของคาตูชาที่หลุดออกมาอยู่ในกลุ่ม 11 คนที่หนีในวันนี้นะ ครับ
Capital Plum of La Camperona.
โจนาธานเรสเตโปครับ
The last one in is a South African, Louis Reynolds,
มีเขาแล้วก็เซอร์ เก ลากูติน 2 คนนะครับ ลากูตินอายุ 35 ปียังไม่เคยชนะแกรนด์ทัวร์เลยเขาบอกใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กอยากจะชนะแกรนด์ทัวร์สัก
A little bit of a flurry. Went too early.
stage หนึ่งเป็นอย่างน้อย
And one of his teammates from that year
มาถึงตอนนี้เขาคิดว่าอายุของเขามากเกินไปแล้ว
is now breakaway, Jan van Rensburg.
อาจจะไม่ชนะและถอดใจเหมือนกันนะครับ
So perhaps
ครับ
แต่ว่ามาถึงตอนนี้อยู่ในกลุ่ม breakaway คงต้องลุ้น แล้วนะครับลากูติน
Incidentally, it was the Canadian rider Hesjedal who
คาตูชาก็เป็นทีมเล็กๆนะครับที่ออกมา breakaway หลายวันครับก่อนนี้จะเป็นโช
The tempo has really increased back in the peloton, because that is the fight for position.
เซ่มาชาโดกับอัลเบโตโลซาดาครับที่ออกมาเกือบทุกวันนะครับ
Restrepo checks across the shoulder.
แต่ว่าถอนตัวไปแล้ว1คนครับรีนพาราเม่ครับซึ่งเป็นนักปั่นที่ปี นี้ก็คว้าแชมป์ได้ 1 stage ในจิโร่
Cruz, his former breakaway companion, trying to work out who will
เมื่อต้นปีครับ
เรสโฟตอนนี้นำนะ
do the job.
ครับ
Pieter Serry is in the move from Etixx Quick-Step.
ขึ้นมาเป็นคนแรกเลย
Who's in the break will stay.
ในขณะที่ peloton ตอนนี้เริ่มจะต้องทำเกมกันบ้างแล้วล่ะคุณ ภาค
ครับ
Good sign for Alberto Contador.
เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนทิ้งห่างมากเกินไปครับ
ครับต้องดูว่าเลสโปนหนีออกไปเนี่ยเพื่อนของเขาอย่างทางด้านลากุตินเนี่ยจะตามออกไปเมื่อไหร่เพราะว่าเหมือน
Tinkoff trying to bring him to the front. Nicky Terpstra doing the job for Etixx Quick-Step. The green jersey is also there.
หนีออกไปก่อนแล้วเพื่อนตามไป แปะได้นะ
ใช่ครับ
They're working for Brambilla and
ให้เพื่อนเขาคอยบังลมให้นะครับถือว่า
มันเป็น
Zila.
ได้เปรียบ
เกมที่คุยกันก่อนนะครับ
Gianluca Brambilla,
ทางคาตูชาเองก็ มีผู้อำนวยการด้านกีฬาก็คือซาเวียฟ
Jorge Zila
ลอเรนซิโอนะครับ
The great quality continues for Etixx Quick-Step.
จะคอยบัญชาการเกมให้กับลูกทีม บัญชา เกมผ่าน
More wins than any other team.
ทางวิทยุสื่อสารนี่แหละครับแต่เดี๋ยวมาดูครับการแข่งขัน stage นี้ช่วงท้ายโหดมากๆ GC บางคนมีแผ่วบางคนมีหมดเพราะว่าล้ามากจากช่วงที่ผ่านมาก็ไม่หมูแล้วยิ่งช่วงนี้จบบนเขาด้วยเดี๋ยวมาติดตาม
ครับตรงหน้ามาลุ้นกันครับว่าเสื้อแดงจะหลุดจากอัตตาภูมาหรือเปล่าครับ
สักครู่ครับ
ก่อนจะชมไฮไลท์การแข่งขันในช่วงท้ายของ stage ที่ 8 La Vuelta 2016 เมื่อคืนนี้ครับมาร่วมสนุกกันก่อนนะครับกับกิจกรรมร่วมสนุกผ่านทาง Line Official ของ @now26 นะครับผู้ชมสามารถส่งคำตอบคำถามประจำวันนี้ครับถามกันว่านักปั่นที่ใส่เสื้อแดงหรือเสื้อผู้นำไปลมตอนนี้อยู่เป็นนักปั่นจากประเทศอะไรครับแล้วก็ลุ้นกันกับของรางวัลประจำวันครับทั้งเสื้อยืดกระเป๋าพาสปอร์ตแล้วก็กระเป๋าคาดเอวนะครับแล้วก็สะสมกับการลุ้นรางวัลใหญ่จักรยาน2คันแจกกันวันสุดท้ายของการแข่งขันครับเพลกคันสีเขียวครับ 1.2 CS2 31,000 บาทและคันสีดำครับ 75,000 บาทจักรยานฟิน่าอาเวนิวครับลุ้นกันในการส่งเข้ามาเยอะก็มีโอกาสลุ้นเยอะกับการร่วมสนุกผ่านทาง Line @now26 นะครับดูครับช่วงท้ายว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแชมป์ stage ในวันนี้และจะมีการเปลี่ยนอันดับของผู้นำเวลารวมหรือเปล่าครับ
การแข่งขัน stage ที่ 8 ขึ้นเขามาแล้วนะครับเหลือระยะทางอีกไม่ถึง 3 กิโลเมตรครับ
And now
ตอนนี้ปรากฏว่ากลุ่ม
is
breakaway แตกกันแล้วนะครับ peloton เองก็พยายามที่จะเร่ง
energy. 31 years of age, yet to get a win in his career, perhaps
แต่ถามว่าจะ ทัน breakaway ไหมคงไม่จำเป็นต้องทัน เพราะว่าบรรดาตัวเต็ง GC หรือ ว่าผู้นำเวลารวมทั้งหมดเนี่ย
inspired by the first year professional on
เวลาพ
one stage three.
วก breakaway มันไม่มีพวก GC ตัวเต็งเลยครับ
ครับ แล้วครับ
เรสเตโปครับ
Gets rid is the
ตอนนี้เป็นเลสโปยังคงนำอยู่นะครับคาตูชาครับ คาตูชามี2คนใน breakaway ครับก็คือลากูตินนะครับแล้วก็เลสเตโปครับ
Clavijo for Movistar,
เดี๋ยวมาดูกลุ่ม peloton ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญ เหตุผลที่ยังเกาะกันเพราะว่าเวลาเขานำ พวก
This is the fight for position in the front.
ตัวดีที่ดี ที่สุดในกลุ่ม breakaway เยอะไม่จำเป็นต้องหนีกันมาก เดี๋ยวมาวัดตอนท้ายแล้วกันครับ
ครับ
High hopes for Andrew
breakaway เข้าสู่ 2 กิโลเมตรสุดท้ายแต่เมื่อสักครู่นี้กลุ่ม peloton ยังเพิ่ง
his 2 kilometers remaining, and this is where it's steep.
ผ่านหลัก กิโลเมตร ที่ 5 อยู่นะครับช่วงท้ายชันมากๆครับความ
Restrepo,
ห่าง
ชัน 20% ครับ
unfortunately, is like this all the way through the end.
กัน7 นาทีครับ
And the
ในการปั่นขึ้นเขาแบบนี้ ปัจจัยสำคัญ 2 อย่างก็
is because the motorbike in fourth gear,
คือเทคนิคในการ ใช้เกียร์และกำลังขาที่เหลืออยู่พลังคุณเหลือแค่ไหน
long. Rojas,
ถ้าพลังเหลือเยอะใช้เกียร์หนักได้แต่ถ้าพลังเหลือน้อยต้องใช้เกียร์เบาๆต้องปั่นหลายรอบครับ
followed by Fernandez and Nairo Quintana.
ครับ
Lopez is the rider of the
โอบิซาขึ้นมาลากกลุ่มในตอนนี้ครับมีคนที่ลุ้นอันดับอยู่
The motorbike is stopped.
ครับ 2 คนครับบาเบเร่และคินทาน่าครับ
Make way for Restrepo.
กาตูชากำลังจะชนะจริงๆเหรอนี่
This is Axel Domont,
ที่ 2ตอนนี้ไม่ใช่กาตูชานะครับเป็นนักปั่นจากอัสตานา
followed by Cannizaro, and Ferry Cuvier has been real patient.
อัสตานาเองก็มาจากคาซัคสถานนะครับซึ่งแตกตัวมาจากอดีตสหภาพโซเวียตเหมือนกับกาตูชานั่นแหละ
ครับตอนนี้เกาะติดอยู่ครับเป็น AG2R ครับก็คือ Axel Domont ครับเป็นนักปั่นจากฝรั่งเศสครับ
3 kilometers remaining
ที่พยายามจะไล่จี้เลสโปตามให้ติดครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะ
and it's Ruben Fernandez, who is so strong on a
ตามไม่ถึงนะ ครับ
เขายังมีลากู ตินอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับกา
climb on stage 3, who is setting the agenda.
ตูชา ที่อยู่กับนักปั่น AG2R คนนี้แหละครับ
นะครับแล้วก็มีปีเตอร์ซูรี่ครับจากเอทิควิกสเต็ปครับ
Climbing ropes, and Restrepo maybe
ดูจาก speed การปั่นของนักปั่นที่ดูจะเชื่องช้านี่ไม่ใช่ภาพ
here is the evidence.
super slow motion นะครับแต่ว่าเขาเมื่อคืนนี้ชันจริงๆครับ
ชันสุดๆเลยนะครับตอนนี้
ครับ 20% นะครับ
Star,
GC ทำเกมแล้วครับ
patient,
โมวิสตาร์จะลากใครออกมาคุณภาคว่าไนโร คินทาน่า ไหม
Contador is still there.
คือจริงๆ บทบาทเนี่ยเขาวาง
The signs are looking good.
ว่าให้บอเบเด้เป็นกัปตันทีมนะครับ ต้องดูกันว่าวันนี้จะเป็นใครที่จะขึ้นมานะครับ
Race.
มาดูการขึ้นเขาช่วงท้ายก่อนนะครับ
Lagutin and Serry.
แอ็กเซลโดมองครับขึ้นมานำนะครับในช่วงนี้ครับตามด้วยลากูตินแล้วก็เซอร์รี่ครับแต่ว่าคนที่หนีออกไปก็คือ
นักปั่นจาก
ของเลสเป
There is Chris Froome, followed by the Kiwi, George Bennett.
โปครับ
And Bennett has been the
1.2 กิโลเมตรสุดท้ายครับ
man protected for the overall standings by
ถึงกับว่าใครจะคว้าแชมป์ stage ในกลุ่ม breakaway ครับวัน นี้แชมป์อยู่ในกลุ่มนี้แน่ๆครับ
doing well, climbing to Chris Froome. The red jersey of Darwin Atapuma just through the screen.
เราก็ต้องมาลุ้นกันใน กลุ่มท้ายนะครับว่าเพลตองนั้นจะมีการ
He's losing ground.
ยิง
Still a long way to fly back in the
บู๊กัน ขนาดไหนครับ
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยคนที่นำคือ
peloton. Kilometres to
นักปั่นจากอาสาน่าจะเป็นตัวหลอกล่อมากกว่าเพราะว่าจะเน้นให้ลากูตินมากกว่านะ ครับ
starting to struggle. Simon Yates coming up onto his back
ครับ
เรสโฟน่าจะเป็นตัวหลอกและตอนนี้เนี่ยพลังของลากูตินเหนือกว่า
wheel.
ครับ
Searching further forward,
นะครับลากูตินสดกว่าตอนท้ายแน่แต่จะไล่ทันหรือเปล่าครับ
Alejandro Valverde.
เป็นการยิงออกมาเพื่อให้คนอื่นก็เสียจังหวะไปด้วยนะครับแล้วมี
ใช่ครับ
Performance by Contador after all the drama that he's had in the
เพื่อนร่วมทีมที่ จะตามมาแปะในช่วงท้าย ครับ
เนี่ยครับเดมองลากูตินอยู่ในกลุ่ม
last 24 hours
นี้นะครับ
right throughout the season.
เพลทอนเองก็ล้าครับ
Scarponi
ต่อให้คุณเก่งขนาดไหนคริสฟู
ครับ
gets the rider from Sky.
มแชมป์ตูร์ฟอง 3 สมัยนโรคินทาน่านักปั่นดังจากโคลัมเบีย
Simon Yates coming through. Here's Chris Froome
ใครก็ตามล้าหมดแล้วครับเจอเขาแบบนี้
riding alongside him.
สูงและชันมาก
This is Padilla from Caja Rural, trying to cause a little bit of a surprise
พยายามจะชิงนี้ขึ้นมาครับฟูริกเวมินอร์ครับจากไดเรกเอเนจีครับ
inside the final kilometre.
เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างตูร์ฟองส์
There's no letting up from here.
ที่มีผู้ ชมมาขวางรถจักรยานยนต์
There's a slight
แล้วก็นักแข่งก็หยุด ชะงักไปด้วยครับ
backing off of the gradient with around about
ครับผม
ไปชนรถจักรยานยนต์ของฝ่ายถ่ายทอดนะครับ
700 metres to go. In the last 500, it is a straight
ต้องกลายมาเรามาเห็นฟลูมนั้นออกมาวิ่งเพื่อรอจักรยานคันสำรองมาตามนะครับ
through to the finish. Back at the
แต่ถ้าชันแบบนี้เหนื่อยแน่ครับโอ้โหวิ่งเหนื่อยเลยนะครับทางมันชันจริง
Here goes. The Frenchman attacks.
หลบหน่อยครับผู้ชม
And just in the
แต่มันเป็นบรรยากาศ
นั้น
distance, you can see the pink colours of
ของ การแข่งขันจักรยาน เป็นกีฬาที่ผู้ชมได้ใกล้ชิดกับนักกีฬามาก ที่สุดไม่มีกีฬาชนิดไหนแล้ว
the winner of the Baby Giro.
ที่ผู้ชมจะใกล้ชิดกับนักกีฬาขนาดนี้ครับ
Left his front too late.
แต่บางทีก็ ใกล้เกินไปนะครับทำให้
Cumier has been
ใช่
นักกีฬานั้นก็อาจจะ
is the one who's done the crack.
หงุดหงิดได้ ครับบางทีก็มาแตะตัวซึ่งแบบมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมนะครับ
They played too much.
กับการที่ตามเชียร์จนเกินขอบเขตไปนะครับ
They'll stop.
แต่นักกีฬาพวกนี้เข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้าไม่มีแ ฟนๆเนี่ย
Yates is back in the main group.
รายได้พวกเขาไม่เยอะเป็นร้อยล้านแบบนี้ต่อปีหรอกเพราะว่า
So too is
แฟนๆเหล่านี้แหละทำให้เขามีรายได้
Jane Keats is there.
ครับ
จากค่าโฆษณาครับ
Beaumont, Lagutin,
เอาละครับตอน นี้ลากูตินจะเร่งไหมจะตามเรสเซโปไหม
Cumier who's at the front. In the red colours, Sergei Lagutin, a fifth place finisher at the Games in London.
เข้าสู่ 600 เมตรสุดท้ายครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือ
Is a man
นักปั่นเพียงแค่ไม่กี่คนในกลุ่มนำแล้วครับส่วนข้างหลังนี้ก็เป็นเพโลตองครับ
sort of attack. Finisher of sorts.
ที่พยายามไล่อยู่นะครับ
Climber
เพลทอนตามหลังเยอะมากครับ
seats.
ไม่มีทางทันแน่นอน
Alejandro
แอ็กเซลโดมองขึ้นมานำครับ
with all the big favourites.
ตามด้วยลากูตินครับแล้วก็มีเกมินอร์ครับ
Axel Domont
อยู่ข้างหลังครับ
making sure that Cattaneo and Serry don't find their way back.
ตอนนี้ลา กูตินนั้นรวบเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เหลือเพียงแค่ม้า3ตัวครับ
Across the shoulder and
จะเป็นคาตูชา
Froome to the front.
เดเรกเอเนจีหรือว่า AG2R ที่จะ
Froome said he would ride his own race.
คว้าแชมป์ stage 8 ครับ
ดูมองก็ยังแกร่งอยู่นะครับจาก
เหลือแค่3คนแล้วนะครับ
AG2R เช่นเดียวกับเพริคิมิโนจากฝรั่งเศสจากทีม Direct Energy ครับ
ลุ้นกันอยู่3คนครับ500 เมตรสุดท้ายครับ จะเป็นเกียรติยศแชมป์ stage ของนักปั่นจากทีมไหนครับ1ใน3คนนี้
ถ้าถามว่าใครสดสุดตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นลากูตินเพราะมีเพื่อนร่วมทีมนำให้และติดต่อสื่อสารกับทางเรสโฟก่อนหน้านี้ตลอด ทีมงานสั่งการมาครับ
ครับปั่นกันด้วย speed ค่อนข้างช้านักปั่นฟิตขนาดนี้แสดงว่าเขานั้นโหดไม่เบานะครับ เอาละครับลากูตินฉีกหนีออกไปแล้วครับในช่วงท้ายครับ
นี่ครับพลังที่เหลือมากกว่าเร่งขึ้นไปแล้วแต่ว่านักปั่นจาก AG2R ดามอนเดียเล่ชาวฝรั่งเศสเอสเซลูมองจี้ติดครับ ดูมองจี้ติดมาไม่ทันแล้วครับไม่ติดแล้วครับ หนีแล้วครับ โอ้ลากูตินสดจริงอายุ 35 ปีไม่เคยชนะแกรนด์ทัวร์แม้แต่ stage เดียวกำลังชนะเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
เขาบอกว่าเขาฝันมาตลอดกับการคว้าแชมป์ stage ในแกรนด์ทัวร์ครับแล้วเขาก็คิดว่านั่นน่าจะเลยเวลาของเขาไปแล้วกับอายุ 35 ปีแต่สุดเขาก็ทำได้ครับ
ลากูตินที่ 1 นะครับที่ 2 แอ็กเซลเดมองจาก AJ2R ลามอนเดียเล่ล้าไปตามๆกันครับ
ครับ
เวลาลากูติน 4 ชั่วโมง 9 นาที 30 วินาที ทีนี้ อันดับของพวก GC จะเป็นอย่างไร
ฟลูมออกยิงครับตามมาด้วยคินทาน่าและตามหลังเป็นคอนทาดอร์ครับ
ฟลูมหมวกมีแถบสีฟ้านะครับคินทาน่ามีแถบสีเขียวจากมูวี่สตาร์เอฟฟลูมดูเหมือนจะหมดครับคุณภาค
ฟลูมยิงแต่โดน counter attack จากเป็น บาเวเด้หรือคินทาน่าครับเป็นคินทาน่าครับ
จินทาน่าครับ จินทาน่าแซงฟลูมไปแล้วครับฟลูมหมดครับ ปั่นไม่ขึ้นแล้วครับฟลูมไนโร คินทาน่าขึ้นมานำกลุ่มหัวแถวหรือว่ากลุ่มเวลารวมนะครับพวกตัวเต็งแชมป์
แต่ stage ก่อนฟูมี warp หลุดแต่กลับมาทันในช่วงเส้นชัยวันนี้ฟูมจะมี warp กลับมาหรือเปล่าครับ
นักแข่งร่างเล็กจากโคลอมเบียและตอนนี้ดาวิดอัตตาปูมาผู้นำเวลารวมเพื่อนร่วมชาติของคินทาน่าเวลาร่วงไปเยอะเลยอยู่ด้านหลังเลยนะครับ
ครับหลุดไปไกลครับวันนี้ตาปูมาครับหลุดไปโอ้โหช้ากว่าคินทาน่ากว่า2
และ อันดับ 46
นาทีแล้วนะครับ
มีโอกาสที่จะเสียเสื้อแดงให้กับคินตาน่าหรือฟรูมหรืออาจจะเป็นนักปั่นคนอื่นที่ขึ้นมาได้ในตอนท้าย
ครับ เอาละครับดูกันช่วงท้ายครับวันนี้ หลังจากที่ดูกับกรอบไปพอสมควรแต่วันนี้คินทาน่ากลับมาคืนฟอร์มครับ
โอ้เสื้อแดงยังอยู่กับโคลัมเบียแต่ว่าเป็นนักปั่นคนละคนครับตัวเล็กพอกันนะครับคินตาน่าได้เสื้อแดงไปและที่สอง
คอนทาดอร์มาเอาซะหน่อยครับเชือดฟูมในช่วงท้ายครับ
ฮึดครับ เกือบจะถอนตัวเพราะท้อแล้วครับแต่ตอนนี้แซงคริสฟูมได้ฟูมตอนนี้ใช้คนละเกียร์กับเพื่อนเพื่อนคนอื่นเลยนะครับดูฟูมครับฟูมใช้เกียร์ต่ำมากครับต้องปั่นหลายรอบกว่าจะได้ระยะทางเท่าเขาฟูมถนอมตัวเองแล้วล่ะหรือไม่ก็หมดครับโอ้กระดอเข้าครับ
ครับ ฟูมดูจะปั่นผ่อนๆในช่วงท้ายคอนทาดอร์แซงมาเก็บขโมยเวลาจากฟูมได้มา8 วิครับ
4 seconds
นะครับตอนนี้กินตาน่านั้นขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่นะครับแล้วก็วันนี้เข้ามานำหน้ากลุ่มผู้ตามอย่างคอนตาดอร์นั้น 29 วิครับ
อเลฮานโดร เวลเวเดก็ยังคงมีผลงานที่ดีเข้าที่ 16 นะครับและเวลารวมอยู่อันดับที่ 2 เป็นรองแค่กินตาน่าครับ
ครับกินตาน่าก็ถือว่ากระโดดขึ้นมาจากอันดับ 4 ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ครับตอนนี้อันดับ 2 ตามมาคือบาเบเด้ผู้ร่วมทีมอยู่ 19 วิครับแล้วก็อันดับ 3 ก็เป็นคริสภูมิตามหลังอยู่ 27 วิครับ
ลากูตินชนะเป็นครั้งแรกในแกรนด์ทัวร์นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในช่วง intermediate sprint นี่ซิโก้เวเทนจากเบลเยียมไจแอนท์ได้ไปครับ
ครับแล้วก็ทำให้คาตูชานั้นคว้าแชมป์ stage ครบทั้ง 3 แกรนด์ทัวร์ในปีนี้เป็นทีมที่
ขออภัยครับ
5 นะครับ และลากูตินนั้นนอกจากจะคว้าแชมป์ stage ในวันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับของเสื้อเจ้าภูเขาด้วยครับนี่คืออันดับของ GC อันดับใหม่ล่าสุดนะครับ
เจ้าภูเขาวันนี้ที่ 1 ได้ 10 คะแนนนะครับโดยลากูตินเวลารวมคินตาน่านำเวลเวอร์เด้ครับที่ 3 เป็นฟรูมในขณะที่อาตาปูมาร่วงยาวเลยครับแต้มสูงสุดครับ
เยนนี่เฮสแมนครับยังคงเป็นของเสื้อเขียวอยู่นะครับเป็นเจ้าของเสื้อเขียวแต่เดี๋ยวของเสื้อเจ้าภูเขาครับแต้มเท่ากันนะครับ10
เสื้อเขียว
แต้มแต่ว่าเขาให้ลากูตินคนที่คว้าแชมป์ stage ในวันนี้ได้เสื้อลายจุดไปครองเพราะว่าปีนเขาที่ยากกว่าครับ
แล้วก็ combination หรือว่ารวมทุกด้านนะครับอเลฮันโดรเวลเวอร์เดที่ 2 เวลารวมแต่เป็นอันดับที่ 1 โดยรวมทุกด้านครับนักปั่นจากมูวี่สตาร์ที่เดียวกับคินตาน่า
ครับ ลุ้นกันสุดมาแน่นอนครับเพราะตอนนี้อันดับ GC นั้น top 10 เวลายังคงเกาะกันห่างไม่เกิน 2 นาทีครับส่วนในค่ำคืนนี้จะเป็น stage ภูเขาอีกหนึ่ง stage ที่เจอเขา 5 ลูกครับ
เส้นทางจากคริสเตียนาไปยังแอลโตเดลนาราโกครับ
ครับ
จบ
164.5 กิโลเมตรครับ
บนเขาด้วยครับ ดูกราฟิกทางครับเขาทั้งหมด 5 ลูกคือตอนแรกนี่ออกสตาร์ทจากที่สูงแล้วก็ลงล่างแต่ว่าด้านล่างเนี่ยมีเขา5
นี่แหละครับ
ลูกรอท่านอยู่ โหดครับไม่ธรรมดา
ครับ และเส้นชัยไปจบบนยอดเขาอีกแล้ววันนี้
และชันด้วย
จะเป็น breakaway ที่ไม่ค่อยมีผลอะไรกับ GC หรือว่าจะเป็น GC เนี่ยออกมาเชื่อกันอีกรอบ
ก็ดูว่า GC จะมีใครยิงไปกับ breakaway หรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวพวกตามเพียบแต่ถ้าไม่มีก็น่าจะเป็น GC วัดกัน
ครับมาเจอกันในไฮไลท์ของ stage ที่ 9 วันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้วันจันทร์เจอกันในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับวันนี้ผมแล้วก็พี่หนึ่งลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ